ประธานมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีพระนามเดิมว่าสังวาล เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 ณ จังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรคนที่สามในพระชนกชูและพระชนนีคำ อภิเษกสมรสเป็นหม่อมในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ทรงมีพระราชธิดาและพระราชโอรส3พระองค์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงสละความสุขส่วนพระองค์ ประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ได้เสด็จเยี่ยมพระสกนิกรตามจังหวัดต่างๆ ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน พระราชทานแก่ประชาชนทุกภูมิภาค ทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล พอสว เคลื่อนที่ออกไปให้บริการตรวจรักษาชาวบ้านตามท้องถิ่นต่างๆที่กันดารห่างไกลความเจริญ ปัจจุบันคือหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจัดตั้งมูลนิธิที่สำคัญเพื่อช่วยเหลือประชาชนขึ้นหลายมูลนิธิ ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือสมาคมมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆเป็นอันมาก ในด้านการพระศาสนานั้น ทรงสนับสนุนการศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างกว้างขวาง โปรดให้จัดรายการบริหารทางจิตทางสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิต โปรดให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะสำหรับพระราชทานเป็นส่วนพระราชกุศลธรรมทานในมงคลวโรกาสต่างๆ พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้เฉลิมพระเกียรติถวายพระราชสมัญญานามแด่พระองค์ว่าทรงเป็น พระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทย พระมารดาแห่งการแพทย์ชนบท พระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์ พระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทย องค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกได้เฉลิมพระเกียรติยกย่องให้ทรงเป็น บุคคลสำคัญของโลกเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 43 ในสมัยที่ อาจารย์จำรัดดวงทิศสาร เป็นประธานมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโปรดให้เข้าเฝ้าหลายครั้ง หลายโอกาสณวังสะปทุม ทรงชื่นชมการทำงานของคณะกรรมการเปรียญธรรมสมาคม ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และสิ่งของต่างๆให้คณะกรรมการนำไปมอบให้แก่วัดและโรงเรียนต่างๆในถิ่นทุรกันดารห่างไกลเป็นประจำ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชทานพระราชานุญาตให้ เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยและมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย อยู่ในพระราชูปถัมภ์ ทั้งยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งเป็นทุนมูลนิธิและเพิ่มทุนมูลนิธิเป็นประจำ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 สิริพระชนมายุ 94 พรรษา ในโอกาสครบ 28 ปีแห่งการสวรรคต มูลนิธิและเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยพระสกนิกรผู้มีความจงรักภักดีทุกหมู่เหล่า ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์จึงพร้อมใจกันจัดงานวันสมเด็จย่า และ 46 ปีมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคม